สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนาครับ วันนี้ก็มาคุยถึงเรื่องธรรมะในชีวิตประจำวันกันนะครับนะสำหรับ คนทุกเพศทุกวัยเลยนะตั้งแต่เป็นนักเรียนนักศึกษานะออกไปเรียนหนังสือเจอเพื่อนสังคมนะ หรือว่าเรื่องราวคนในครอบครัว นะไปจนทั้งถึงวัยเพิ่งเริ่มต้นทำการงานนะออกไปในสังคมของคนทำงาน แล้วก็ไปถึงวัยนะคนที่ทำงานการนะที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรคนะฮะเรื่องคนอยู่ เพราะว่าเราหนีคนไม่พ้นนะครับนะเพราะเราก็เป็นคนนะเกิดมาในครอบครัวก็มีคนนะมีพ่อแม่พี่น้องมีญาติ มีมิตรมีเพื่อนนะทั้งในที่เรียนหนังสือ นะที่ทำการงานนะครับอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมเนี่ย เราก็หลีกหนีผู้คนไม่พ้นนะ บางคนบอกว่าอย่างนี้ต้องหลีกหนีเขาอยู่ในป่าลึกใช่ไหม กลายเป็นฤาษีไปสมัยนี้ความเจริญรุ่งเรืองก็ แทบจะไปทุกหย่อมหญ้าอยู่แล้วนะทุกหมู่บ้านอยู่แล้วผู้คนก็ เต็มโลกเต็มแผ่นดินไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจอคน ตัวเราก็เป็นคนนะ หนีคนไปไม่ได้ นะวันนี้วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงธรรมะ นะในชีวิตประจำวันนะครับว่าวิธีอยู่กับคนที่มีตัณหา คนที่ไม่มีสติปัญญาเนี่ยเราจะอยู่อย่างไรนะ ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยมีความทุกข์น้อยที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่กิเลสตัณหาของคนข้างนอกนะที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะ แต่ตัวที่ทำให้เราเป็นตัวเป็นทุกข์จริงๆเนี่ยมันคือกิเลสตัณหาภายในจิตใจเราเองนะครับ เพียงแต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังนะแสวงหาค้นหานะครับอริยสัจสี่ นะเพื่อความดับทุกข์นะภายในจิตใจตัวเองเนี่ย เราก็จำเป็น ต้องอยู่กับคนในครอบครัว คนในที่เรียนนะคนในที่ทำการงานผู้คนในสังคมใช่ไหม เราหลีกหนีไปไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือความที่คนในโลกยุคสมัยนี้นะครับยิ่งเกิดวิกฤตนะทั้งทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย จึงอาจจะเกิดความรู้สึกสับสนวุ่นวายนะความไม่สงบภายในจิตใจ นะเราอาจจะคิดไปถึงขนาดว่าเบื่อหน่าย นะไม่อยากอยู่กับผู้คนเลยเนาะ ไม่อยากจะไปเรียนหนังสือไม่อยากจะไปทำการงานนะครับ บางคนที่ผ่านไปถึงเบื่อหน่ายสังคม เบื่อหน่ายโลกนะ <laughs> บางคนคิดจะลาโลกไปก็มี ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่าย นะอยู่กับผู้คนที่เรามองออกไปแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบใจไม่พอใจ เกิดความขัดเคืองใจ จนทำให้จิตใจตัวเองมันเศร้าหมองไม่มีความสุขนะเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ไปโทษว่าคนอื่นไม่ดีนะกิเลสตัณหาของคนอื่นคนอื่นไม่ดี นะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูเข้ามาในจิตใจตัวเองนะว่ากิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเองเนี่ย มันคือตัวต้นเหตุนะของการก่อทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นในจิตใจตัวเอง ซึ่งจริงแล้วผู้อื่นน่ะ นะที่เราอาจจะไม่ชอบ นะครับอาจจะไม่พอใจ นะอาจจะโกรธเกลียดชังอะไรก็แล้วแต่ เขาก็มีกิเลสนะตัณหาภายในจิตใจเขาเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เขานำกิเลสตัณหาในจิตใจเขาเนี่ยออกมาทางการกระทำนะทางการพูด นะครับมันมีผลนะทำให้ คนที่ อินทรีย์ นะครับพละ ในจิตใจเนี่ยที่ยังอ่อนแอเนี่ย ก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะรู้รู้สึกเซ็งนะรู้สึก ท้อแท้นะกับ คนนะรอบตัวใช่ไหมอย่างเช่นคนในครอบครัวนะในบางครอบครัวคนในที่เรียนนะในบาง ในบางท่านแล้วก็ คนในที่ทำงานนะสำหรับหลายๆท่านนะ แล้วก็คนในชุมชนสังคมนะในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับในประเทศของตัวเองอ่ะมันที่มัน ทำให้รู้สึก เบื่อหน่ายเซ็งไม่มีความสุขอะไรเป็นต้น เพราะว่าอินทรีย์ห้านะพละห้าในจิตใจเราอ่ะ มันอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอนะมันยังอ่อนแออยู่ แล้วก็เราก็จะไม่ค่อยได้ฝึกฝนนะสติปัฏฐานสี่นะไม่ค่อยได้สำรวมระวัง ที่ประตูทางเข้าทั้งหกนะที่จิตออกมารับรู้อารมณ์อ่ะ ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะในความนึกคิดเนี่ย ทำให้มันรับอารมณ์ ไม่ดีนะอารมณ์ที่เรียกว่าขยะ นะอารมณ์ที่มันไม่ทำให้จิตอ่ะมันรู้สึกเบิกบานนะแช่มชื่นนะอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา มีความจำเป็น นะที่ จะต้องอยู่กับคนนะเพราะเราก็เป็นคนเนี่ย อยู่กับคนในครอบครัวอยู่กับคนใน ที่เรียนหนังสือนะคนในที่ทำการงานนะคนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคนในชุมชนสังคมคนในประเทศคนในโลกไปเนี่ย เราจึงพึงนะครับที่จะมาทำความรู้ความเข้าใจกันนะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ เริ่มนะตั้งคำถามกับชีวิตนะเริ่มตั้งคำถามกับความทุกข์ในใจนะเริ่มที่จะแสวงหาคำตอบนะที่จะออกไปจากความทุกข์นะในใจตัวเอง แล้วยัง หาไม่เจอ กำลังค้นหาอยู่แต่ยังหาไม่เจอ อยู่ในความรู้สึกสับสนนะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งนะรู้สึกท้อแท้ รู้สึกเศร้าหมองอย่างเงี้ยนะจิตตกอยู่บ่อยๆครั้งนะอย่างเงี้ย ก็ควรจะมาฟังนะคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ นั้นวิธีอยู่กับคนที่มีตัณหานะคนที่ไม่มีสติปัญญาเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับก็บอกว่าคนประเภทนี้จะสร้าง toxic นะครับหรือความเป็นพิษออกมาทางการกระทำและคำพูด เพราะว่าคนที่นะอยู่กับ ตัณหาในจิตใจนะครับและไม่สำรวมระวังเนี่ย เขาก็จะมักมีการกระทำทางกายและวาจาเนี่ย ไปในทางผิดศีลห้านะครับไปในทางเห็นแก่ตัวจัด นะพูดง่ายคือ ละเมิดสิทธิเสรีภาพคนอื่นนะเช่น เป็นเพื่อนเรียนอย่างเงี้ยนะก็จะ ลักษณะเห็นแก่ตัวจัดนะไม่ทำรายงาน ร่วมกับคนอื่นพูดง่ายเวลาทำรายงานกลุ่มก็จะเห็นแก่ตัว นะ กินแรงงานเพื่อนอะไรประมาณนี้ ถ้าในที่ทำการงานก็เรียกว่าเป็นคนอาจจะเป็นคนเจ้าเล่ห์แสนกลนะพูดอย่างทำอย่าง นะในที่ประชุมพูดอย่างหนึ่งออกมานอกห้องก็อาจจะกลับตบัดสัตย์นะไม่รักษาสัจจะนะ หรือว่าเป็นแบบ เผลอไม่ได้นะเผลอจะแทงข้างหลังด้วยขาเก้าอี้อย่างเงี้ยเนี่ยคนประเภทนี้ก็คือคนที่ มีตัณหา นะอยู่กับตัณหา นะไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา คือคนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมมาแหละ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราจำเป็นต้องอยู่กับคนเหล่านี้ ซึ่งเป็นคนที่ใช้ตัณหานำอาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนหนังสือเพื่อนในที่ทำการงานเนี่ย ประการแรกเลยก็คือเมื่อเราจำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวกับคนประเภทนี้นะครับเราก็ยุ่งเกี่ยวเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะเฉพาะที่ต้องเรียนต้องทำงานกลุ่มด้วยกันทำงานด้วยกัน นะ แต่ก็ ไม่จำเป็นต้องไปเรียกคลุกคลีตีโมงอ่ะสนิทเพราะอะไรครับเพราะว่า คนประเภทนี้นะคนที่ใช้ชีวิตด้วยตัณหา นะครับพวกนี้จะไม่มีสติปัญญาทางธรรมนะแต่จะมีสติปัญญาทางโลก มีความเจ้าเล่ห์แสนกลนะครับมีความโลภโกรธหลง นะสูงนะ แต่ว่าบางคนเนี่ย ที่มีลักษณะแบบใช้ตัณหาเนี่ยนะครับอาจจะมีความสำเร็จนะทางโลกสูงนะ เพราะว่ายศตำแหน่งเขาไขว่คว้ามาด้วยตัณหา ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาทำให้เขามียศตำแหน่งสูง นะครับมันหลายคนก็พยายามวิ่งเข้าหาคนประเภทนี้ นะที่ดำเนินชีวิตด้วยตัณหา นะเขาไม่มีศีลธรรมเลยนะแต่แต่ดำเนินชีวิตด้วยตัณหาเพราะว่าหวังจะได้ ลาภยศสักการะสรรเสริญ นะยศตำแหน่ง เงินเดือนการเลื่อนขั้นเนี่ยนะจากคนประเภทนี้นะซึ่งมีตำแหน่งอ่ะพูดง่ายๆมีตำแหน่งสูง อะไรพวกนี้ ก็กลายเป็นบริวารเขาอะพูดง่ายๆนะครับ โทษของการที่อยู่ใกล้กับคนที่ใช้ชีวิตด้วยตัณหาเนี่ยนะครับ นะถ้าเราไปคลุกคลีมากๆเนี่ย วันหนึ่งเราจะตกเป็นเหยื่อเขานะอย่างที่เราเห็นในข่าวนะ ที่ถูก จำคุกอะ ที่เราเห็นในข่าวนะคนที่เป็นบอสใหญ่ๆทั้งหลายนะคนที่เป็น ผู้บริหารใหญ่ๆทั้งหลายนะที่มียศตำแหน่งสูงนะแต่ใช้ชีวิต อยู่ด้วยตัณหาเนี่ยนะครับเราสังเกตสินะลูกน้องบริวารเขาเนี่ยที่ไปคลุกคลีตีโมสนิทด้วยเนี่ย บางทีตกเป็นเหยื่อนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะให้บุคคลเหล่านี้ใช้งาน นะและสุดท้ายเนี่ย ก็ถูกพูดง่ายๆคือติดร่างแหนะเข้าไปติดคุกติดตารางนะก็สิ้นอิสรภาพนะครับ ก็เพราะว่าการไปคลุกคลีนะกับคนที่มีตัณหานี่เองนะเพราะหลายคนน่ะ นะ ที่เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้าอ่อน นะก็จะคิดว่าเพื่อความอยู่รอดนะครับก็จำเป็นนะต้องไหลลื่น ไปรวมกลุ่มกันนะกับบุคคลที่มีตัณหาเหล่านี้นะโดยเฉพาะคนที่มีตัณหาแล้ว มีอำนาจด้วยนะ มียศตำแหน่งที่จะอำนวยผลประโยชน์นะให้กับเราได้เนี่ย หลายคนจึงไปคลุกคลีตีโมงนะกับกลุ่มคนที่ ใช้ตัณหานำชีวิตนะไม่ได้มีสติปัญญาทางธรรมอาจจะมีสติปัญญาเจ้าเล่ห์นะ เอ่อเล่ห์เหลี่ยมเยอะในทางโลก แต่สุดท้ายนะครับมันก็จะเข้าข่ายที่เรียกว่าอเสวนาจะพาลนังนะก็ การ ไม่คบ นะคนพาลนะคนที่ใช้ตัณหานำใช้กิเลสตัณหานำเนี่ยไม่มีศีลธรรมนี่ก็เรียกคนพาล ก็ถือว่าถ้าไม่ คบคนพาลนะก็เป็นมงคลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ดูข่าวนะคนที่ติดร่างแห พลอยซวยไปด้วยนะครับนะเวลาไปอยู่ใกล้ ชิดนะครับคลุกคลีตีโมงนะ เป็นบริวารของคนที่ทุศีลนะผิดศีลใช้ตัณหานำเนี่ย บางทีเราก็ตกเป็นเครื่องมือเขานะ ก็พลอยร่างแหนะโดนโทษโดนทุกข์ไปด้วยอันนี้คือเข้าข่ายนะครับว่าอเสวนาจะพลานัง การไม่คบคนพาลนะครับเป็นมงคลนะ แต่บางคนบอกว่ามัน ก็จำเป็นต้องต้องคบอะเพราะมันเรียนหนังสือด้วยกันนะทำงานด้วยกันเราก็คบเฉพาะเท่าที่จำเป็น นะเท่าที่การเรียนนะรายงานกลุ่มจำเป็นต้องทำการทำงานกลุ่มนะมันจำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์ก็เท่านั้นนะครับ นะก็อย่าไปคลุกคลีตีโมงแล้วกันนะเดี๋ยวกลายเป็นเครื่องมือแล้วตกเป็นเหยื่อนะของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับนะที่ใช้ตัณหานำนะเพราะนั้นอันนี้เล่าให้ฟังก่อน แต่คราวนี้เพื่อนเรียนหรือว่าเพื่อนทำงานก็เป็นคนนอกตัวใช่ไหมคราวนี้ไอ้คนที่ใช้ตัณหานำมันเป็นคนในบ้านเราสิ เป็นคนในครอบครัวนี่สิโอ้โหอันนี้มันยุ่งละ เพราะว่าคนใกล้ตัว นะคนในบ้านนะคนในครอบครัวเนี่ยถ้าเป็นคนที่ใช้ตัณหานำนะไม่ใช้ศีลธรรมนำเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็เข้าข่ายนะที่เรียกว่าอเสวนาจะพลานังใช่ไหมคือไม่คบ คนพาลดีที่สุดเอ้าแต่มันดันเป็นคนในครอบครัวสิเป็นคนใกล้ตัว เป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกหลานอย่างเงี้ย นะครับก็อย่างที่บอก มันก็ต้องใช้ วิธีการนะที่ ฝึกจิตใจตัวเอง นะครับนะถ้าเราฝึกจิตใจตัวเองได้ นะเจริญสติปัฏฐานสี่บ่อยๆนะสร้างอินทรีย์ห้าพละห้าขึ้นมาเข้มแข็งเนี่ย เราก็จะรับมือนะกับคนใกล้ตัวนะคนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเราอะที่ใช้ตัณหานำเนี่ยได้ดี เพราะว่าสติปัญญานะของผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่นะ นะฝึก สติอยู่บ่อยๆนะเห็นจิตตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความฉลาดในเรื่องจิต เมื่อตัวเองมีความฉลาดในเรื่องจิตของตนเองเนี่ยมันก็จะพลอยฉลาดในเรื่องจิตของคนอื่นนะจิตของคนใกล้ตัว คู่ครองนะครับบุตรหลาน พ่อแม่พี่น้องอะไรประมาณนี้นะ ท่านก็จะวางตัวในระดับที่ มันพอเหมาะพอดีพอสมอ่ะ เพราะอย่างที่บอกนะครับยังไงเราใกล้คนที่ใช้ตัณหานำเนี่ยยังไงก็พบเจอความทุกข์ความร้อน นะครับความวุ่นวายเดือดร้อนแน่นอนนะ อันนี้มันคือลักษณะเลยนะครับของเจ้ากิเลสตัณหาภายในจิตใจเนี่ย นะใครที่เห็นกิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเองอ่ะ นะว่าอำนาจของกิเลสตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทำงานยังไงเนี่ย มันก็สามารถเข้าใจจิตใจคนอื่นได้ แต่คนอื่นน่ะ ที่เราพูดถึงเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยคนในครอบครัว เขามองไม่เห็นไอ้ตัวนี้สิมองไม่เห็นไอ้ตัวกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไอ้นี่สิยุ่ง แล้วมันเป็นคนใกล้ตัวมันไม่เหมือนกับเพื่อนเรียนหรือว่าเพื่อนทำการงานใช่ไหมพอจบจากเรียนจบจากการทำการงาน มันก็ผ่านไป นะแต่ว่าคนใกล้ตัวกลับบ้านเนี่ยโอ้โห อันนี้มันเป็นสิ่งที่รับมือยากกว่า นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราเจอนะครับคนที่มีตัณหาเนี่ยนะเป็นคนใกล้ตัวเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนแปลงเขา ยากกว่าเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา มันหลายคนเนี่ยที่มีปัญหานะครับในครอบครัวเนี่ย ที่คนใกล้ตัวใช้ชีวิตด้วยตัณหาเนี่ยหลายคนเนี่ย บางคนนะ ในที่สุดอ่ะเขาก็ออกบวชก็มีนะคือบวชออกจากเรือน นะบวชเพื่อจะออกจากเรือนเพราะว่าเขาเบื่อหน่ายก็มีนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเรายังจำเป็นต้องอยู่ในบ้านเรือนนะและอยู่กับคนใกล้ตัวที่มีตัณหาเนี่ยสำคัญ การเจริญสติปัฏฐานสี่ การรู้เท่าทันจิตใจตนเองรู้ว่าเราวางตนอยู่ด้วยสติปัญญาที่ดีแล้วนะครับก็อย่าให้จิต มันถูกกระทบอย่าหวั่นไหว นะอย่า ตกอยู่ในอกุศลนะ นะเพราะว่าคนใกล้ตัวนี่แหละ ภาษาโบราณเขาเรียกว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อความหมายคือคนใกล้ตัวนี่เตือนสอนก็ไม่ง่ายนะ นะแต่ว่าสำคัญคือเราต้องรู้จักจิตใจตัวเอง นะมากกว่าที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเขาอะพูดภาษาง่ายๆ เพราะฉะนั้นวิธีการรับมือนะคนที่มีตัณหาที่ไม่มีสติปัญญาเนี่ย คนนอกบ้านนะรับมือง่ายกว่าคนในบ้านคนใกล้ตัว นะเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับเจอคนใกล้ตัวที่ใช้ตัณหาในการนำชีวิตเนี่ย ฝึกสติปัฏฐานสี่ให้เยอะๆให้มากๆนะให้เห็นโทษทุกข์นะของการครองเรือน นะของการอยู่กับคนที่มีตัณหานำแต่ไม่มีสติปัญญาเราจะเห็นความทุกข์ได้เยอะ นะครับแต่ที่สำคัญคือ ก็อย่าไปโทษเขาเนาะ เพราะว่าคนที่เจริญสติปัฏฐานสี่เยอะ มากเนี่ยก็จะเห็นอำนาจของกิเลสตัณหาว่ามันไม่เบาเลยนะมันร้ายแรง ก็แก้ไขที่จิตใจตัวเองดีกว่า นะดีกว่าจะไปโทษนะคนอื่นซึ่งเขามองไม่เห็น ตัณหาเป็นในจิตใจเขาเอง นะ ซึ่งเขาก็จะก่อโทษทุกข์ นะครับดังนั้นคนที่ ใกล้ตัว นะจึงรับมือได้ยากกว่าวิธีการรับมือที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ให้มากแล้วอ่านใจตัวเองให้ออกอ่านใจเขาให้ออก นะถ้ามันผิดพลาดประการใดก็เอาโหสิกรรมกันไป อภัยกันไปนะครับผมก็เชื่อว่ามันจะผ่อนนะจากหนักเป็นเบาได้นะเล่าสู่กันฟังนะครับนี่คือธรรมะจริงๆที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะการเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ